ฮักกี้วอร์มอยู่นะ นี่ครับร้อยแก้วก็มาเก็บภาพฮักกี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดือดเดือดมากเรานำแล้วครับเรานำแล้วฮักกี้ฮักกี้ ฮักกี้เอาหน่อย ฮักกี้เอา โอ้โหสวยมาก
บรรยากาศเวทีธนาการวันที่ 21 ผลจากสาธิตเกษตรขึ้นแล้วป๊าขึ้นโชว์แล้ว เป็นวงดนตรีจาก DSI Band เดี๋ยวตอนเพลงมันอ่ะคนเขาจะไปอยู่หน้าเวทีกัน
โอเคครับ ตอนนี้เรามารอดูว่ายน้ำเฮ้ยเหนื่อย วิ่งมาครับที่จอดรถไกลมากฮักกี้เราครับเดี๋ยวเราไปดูฮักกี้ก่อนนั่นครับร้อยแก้วอยู่ตรงนู้น น่ากลัวจะเรียบร้อย ฮักกี้เข้าแล้วครับ ลูกที่4มาทันตอนชนะเลย ฮักกี้
ไม่ได้ชนะ อันนี้มัน <laughs> ฮีทแรก
อ๋อ ฮีทแรกใช่ไหม
ได้
โอเคครับเดี๋ยวเราดูต่อกันยาวๆครับวันนี้ฮีทแรกก็ทำได้ดีแล้วครับเดี๋ยวเรามาเชียร์ฮักกี้เราฮักกี้ล้านวิวนะเนี้ย
แข่งกี่ทีตอนไหน
รู้จักก็
แข่งทีตอนไหน
แข่งที่เดี๋ยวรอหลังพักกลางวัน
หลังพักกลางวัน
เดี๋ยวเรารอดูฮักกี้ครับวันนี้เรามาให้กำลังใจทีมสาธิตรามครับว่ายน้ำ
ฮักกี้เมื่อกี้ ถ่ายออกมาสวยอยู่แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกไงที่ถ่ายว่ายน้ำมันยัง
เป็นไงบ้าง ไม่แต่แบบนี่ขนาดฮีทแรกนะดึงหน่อยก็ได้เล่นเข้าสนำเลยโหฮักกี้ แม่อยู่ไหนฮักกี้ ได้ข่าวนะครับนี่ครับเพื่อนฮักกี้เพื่อนร้อยแก้วนี่ได้เหรียญเงินไปแล้วใช่ไหม แล้วจะเอาอะไรอีกดีคราวนี้ เอาทองแดงก่อนหรือเอาทองเลย
เอาทองก่อนเลย
เอาทอง
ทองแล้วค่อยทองแดง
เมื่อวานนี้ป้าถามคำแรกไง
เก็บให้ครบทุกเหรียญ
ทำไมไม่เอาทองไปเลย
เราจะเก็บทุกคอลเลคชัน
เอาแล้วจะเกิดคอลเลกชันโอเคครับปีนี้เป็นครั้งที่2ของฮักกี้นะในกีฬาสาธิตครับ ในช่างภาพถ่ายให้มันเป็นนี่ตอนที่ฮักกี้โผล่หัวขึ้นมาน่ะไม่ต้องถ่ายไม่ตอนที่โผล่หัวขึ้นมาไม่ต้องถ่ายแต่พอหัวดำน้ำอ่ะ
ใช่
ถ่าย อาจารย์เอกครับวันนี้พิธีกรตอนเย็นแต่ตอนเช้าทำอะไรครับ
ตอนเช้าเลยครับ ตอนเช้านี่เรียกรวมพลนักกีฬาที่ได้รับเหรียญครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมอบเหรียญกันข้างบน
อ๋อ
ตอนนี้มีท่านผู้บริหารจากหลาย ๆ สถาบันมารออยู่แล้วครับ
ไม่ลองมอบในน้ำกลางน้ำดูไม่สระใหม่สวยๆครับ
ถ้ามอบกลางน้ำนี่จะ
อ๋อดูกันไปยาวๆ
ทิชยา
ดูกันไป
ดูกัน
สาธิต
ยาวๆครับ
ยาวๆครับ
ครับแต่บอกเลยครับว่าสาธิตรามนี่เหรียญทองหลายรายการ
ประสานมิตรฝ่ายมัธยม ลูกที่สามฉัตตา
เอาอย่า
สาธิตมหาวิ
ขอบคุณครับอาจารย์เอกครับ
นี่ไงเจอแม่นักกีฬา
อ้าวแม่นักกีฬา เราไม่ได้มาถ่ายนักกีฬาอย่างเดียวนะเขาเป็นคนทำคลิปล้านวิวของเราเราก็เลยต้องมาถ่ายเขาเป็นพิเศษ
จริงเหรอที่ร้านวิวจริงเหรอ
ฮักกี้ล้านวิวครับผม
นู่น ป้าเขาบอกให้เราป่ะ
เอ้า โอ้ สู้ๆครับประสานมิตรกับอะไรบ้างครับนี่ เกษตรด้วยและอะไรครับ มอบูนะครับสู้ๆครับ
อุ้ยเขาเป็นเพื่อนกันนะ
เชียร์ทุกทีมเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำรู้จักกันเกือบทั้งนั้นเขาเจอกันทุกๆสนามอยู่แล้วครับก็มาสิครับ
เนี่ย อันนี้น้องเจ้าของสถิติประเทศไทยนะเนี่ย
ปฐมนะครับ นี่เรามาเจอนักกีฬาว่ายน้ำของสาธิตรามปฐมนะครับ เฮิร์บมันน้องฮอกเหรอ เฮิร์บ ไม่ต้องเขินลูกเรามีเหรียญแล้วโอ้โหอันนี้ยืมใครมาฮะไม่ได้ยืมครับอ๋อ นึกว่ายืมมาเข้าฉากอ๋อของหนูเลยนะครับ ก็มาอีกแล้วครับผลงานของสาธิตรามปฐมนะ เอาไปกี่เหรียญแล้ว มีทองแดงหนึ่งนะเอาทองสอง เราขาดเงินนะลูก
ไม่เอา
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาทองอย่างเดียวถ้ามีคนเดินมาแล้วบอกว่าน้องพี่มีเหรียญเงินน่ะแลกเหรียญทองกันไปเนี่ยได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ ก็บรรยากาศนักกีฬาว่ายน้ำกีฬาสาธิตนะครับมาถ่าย เพื่อนๆครับแข่งว่ายน้ำมาเจอน้องๆด้วย อันนี้สาธิตรามเราอยู่แล้วนะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ผลงานยังมีหลายแมตช์นะอยู่กันเย็นๆไป วันนี้วันสุดท้ายยัง
วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้ต้องได้อะไรกลับบ้านบ้างนะ
ได้
น้ำสักขวดเฮ้ย แข่งวันไหนครับ
วันนี้
วันนี้เหรออ้าวแล้วเรา ทำไมยังอยู่ในเรายังไม่รอบบ่ายเหรอ หรือแข่งตอนเที่ยงครับโอเคเดี๋ยวเรามาเชียร์ด้วยนะครับสาธิตรามเราวันนี้ โอ้คุณพ่อสวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อมีลูกมาแข่งรุ่นอะไรบ้างไหมครับ
รุ่น10 10 11
คนนี้ เป็นไงเรา
สวัสดีครับ
มีความหวังอะไรบ้างไหม
สู้เต็มที่ครับ
สู้เต็มที่ครับแม่อย่างนั้นอยู่แล้ว สนามดีไหมครับพ่อ ผมว่าสระดีสระใหม่ด้วยเนาะเดี๋ยวให้กำลังใจครับเดี๋ยวเราเต็มที่เดี๋ยวดูกันในคลิปนะ
ครับผมว่า
ครับขอบคุณมากครับตัวตึงตัวตึงเลยครับวันนี้คุณหวังอะไรบ้างครับ เราเก่งรุ่นอะไรครับ
แข่งรุ่น 12 13ครับถ้าฟรีกับกบครับ
ฟรีกับกบนะครับถ้าเจอ ต้องระวังไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในสนามครับร้อยแก้วนะครับเขากำลังทักทาย FC ครับผมก็มากับน้องฮอกครับมารับเหรียญฮะ เป็นเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาท แข่งที่เพื่อรอรับเหรียญหนึ่งนี่คือเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดงใช่ไหมฮะและตรงนี้คือเหรียญอะไรฮะ
ผมเป็นสตาฟ
อ๋อ ไม่เห็นตัวหน้านี่คือแบบนึกว่าเป็นเหรียญแบบแพลทินัมอะไรเงี้ยทองคำขาวไปเลยเดี๋ยวเราตามติดไปรับเหรียญกันหน่อยครับ น้องอิงเราครับเหรียญทองเลย ขั้นรายการนะครับสาธิตรามยังไม่รับนะครับก็มาดูครับน้องๆเชิญเหรียญฮะ โอ้ อันนี้ครับฮอกมาแล้วครับ เยี่ยมครับแล้วครับอีกรุ่นหนึ่งของน้องเราครับสาธิตประถมป .6 ครับน้องตอนนะครับนี่ได้เหรียญทองมาอีกเหรียญหนึ่งครับ โอ้สถิติใหม่ด้วย ใครไม่เคยดูบรรยากาศของคุณพ่อคุณแม่เขาจะมีกันมาอย่างนี้ฮะเก้าอี้สนามพัดลมเสื่อมีหมอนมีอะไรนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เพื่อนเราก็มีหลายคนนะ ที่มาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอย่างฮอกมีใครอีกนะ
ไอ
ไอใช่ไหม
ฮักกี้
ฮักกี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับคืออาจจะไม่ได้ครบทุกรุ่นแต่ว่าอันไหนที่เป็นสีสันสันติรามขึ้นไปรับเหรียญหรือว่าแข่งเราก็จะมาถ่ายให้ร้อยแก้วเก็บมาได้ป่ะเมื่อกี้
เก็บได้อยู่แต่ว่าคือแต่ข้างบนสว่างมากแล้ว background เป็นสีขาวทำไมไม่เยี่ยงเลยค่ะ
คืออันนี้ถ้าร้อยแก้วถอดมานี่คือเป็นชุดว่ายน้ำสามารถลงได้
ไม่ใช่ยัง
สาธิตรามประถม ล่อส้มตำแล้วฮะแล้วคนตำนี่รู้สึกจะเป็นคุณพ่อด้วยฮะ โอ้ น่ารักมากครับก็เนี่ยบรรยากาศนักกีฬาคุณพ่อคุณแม่ เราก็มีน้องคอปนะครับเป็น lifeguard ด้วยแล้วก็ช่วยแนะนำในเรื่องของความรู้ด้วยนะผัดกี่ท่าท่าเดียว
ผัดสี่ท่าผัดผสม
สี่ท่าผัดผสมโอเคครับเป็นผัดผสมนะครับผัดผสมสี่ท่านะครับ
จะเริ่มจากกรรเชียงก่อนแล้วไปแล้วก็กบ
เริ่มกรรเชียง กบ
แล้วก็ ผีเสื้อแล้วก็ฟรี
กรรเชียงกบ ทุกอย่างต้องเป็น pattern นี้หมด
ใช่ครับ
โอเคครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับไปแล้ว เริ่มแรกด้วยท่ากรรเชียงนะครับ กรรเชียงนะครับ เอา เราครับอยู่ประมาณที่2ที่3อยู่นะครับตอนนี้เฮ้ยหรือที่1ที่2ครับตอนนี้เราอยู่ที่2ครับ เราอยู่ที่2ครับ โอเคครับเราอยู่ที่2ครับ ลูที่4นะครับเราเป็นผู้นำแล้วครับตอนนี้เราขึ้นเป็นผู้นำแล้ว เราเป็นผู้นำแล้ว ท่าที่2เป็นท่ากบเรานำอยู่นิดหน่อยนะ โอ้เป็นผู้หญิงด้วยนะครับเป็นผัดผสมนะครับทุกท่าแล้วก็มีผู้หญิงด้วย เราได้อยู่ที่2นะครับตอนนี้ แต่เปลี่ยนท่าครับ ตื่นเต้นมากตรงนี้เป็นผีเสื้อครับผีเสื้อเอ้าตอนนี้เราโดนขึ้นนำไปหน่อยนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโดนขึ้นนำไปหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรนี่ครับน้องฮอกเราเตรียมพร้อมแล้วฟรีสไตล์ครับผมไม้สุดท้ายเดี๋ยวเราจะทำคะแนนขึ้นมา เราจะทำคะแนนขึ้นมาครับน้องฮอกกำลังมาแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดนึง สู้ๆครับเอาครับตอนนี้เราเป็นที่2ห่างกันนิดหน่อยห่างนิดหน่อยร้อยแก้วเป็นตากล้องนะครับโอเคครับน้องฮอกมา เอาไปแล้วครับโอ้เอาเราจะได้เหรียญไหม เหรียญได้อยู่แล้วโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเดือดเดือดมากเรานำแล้วครับเรานำแล้วแน่นอน แน่นอนแน่นอนเย้ เป็นไงครับ
แน่นอน
แน่นอนครับของเราแน่นอนครับ ที่1ครับสาธิตรามมัธยมครับที่2ประสานมิตรปทุมวันแล้วก็เกษตรกำแพงแสนครับน้ำในสระตอนนี้อุณหภูมิประมาณ100นะครับมันเดือดมาก ใช่ทีนี้แหละเมื่อกี้น้ำในสระเดือดมากครับผมลองจับแล้วว่ายกันโหดมากนะ ขอบคุณที่ทำเหรียญให้สาธิตรามด้วย ติ๊กได้ภาพแบบบนสระไงตอนว่ายอ่ะเดี๋ยวต่อไปถืออันนึงให้ได้ป่ะถือไปว่ายอย่างเงี้ย ฮะ อยากภาพในสระว่ายลงไปแล้วถือด้วยได้ไหม นี่ได้ข่าวเดี๋ยวจะเตรียมขึ้นนะฮะแต่ว่านักกีฬาเนี่ยกินข้าวไม่ได้มันจะจุกไปต้องกินแค่กล้วยโอเค แข่งเสร็จค่อยกินเขาให้ค่อยๆกินเคยดูกีฬาอื่นเขาค่อยๆกินโอ้โหนี่รอทีจะครึ่งลูกร่างกายนักกีฬาเขาต้องการพลังงานแค่นี้พอ เดี๋ยวพอแข่งเสร็จค่อยกินกินให้ล้มละลาย เมื่อกี้ป้าพูดกับฮักกี้เว้ยบอกว่าเห็นน้องตัวเล็กๆเนี่ยอยากเห็นเขาว่ายน้ำในสระน่ารักน่ารักฮักกี้บอกไงรู้ป่ะเห็นอย่างเงี้ยเขาว่ายเร็วกว่าพ่ออีก เนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนเลยผมชอบตรงนี้ฮะนักกีฬากินข้าวไม่ได้จุกแต่คุณพ่อข้าวผัดปูเต็มก้อนเลย กิจกรรมนักว่ายน้ำ ดูดิ ทำอะไรกัน น้องๆนะครับประถมก็อย่างนี้แหละครับ สีสันของสนาม
นี่หน้าที่คือมาทำอะไร
เขายังไม่แข่งกับวอร์ม
ไม่คือถ้าจะกลมกลืนก็คือต้องนอน นี่คือบรรยากาศนะคะ
ก็อยากให้เด็กๆทุกคนรู้นะว่ากีฬานะครับนอกจากหนูจะทุ่มเทแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทุ่มเท <laughs> แอบอยู่ในร่มกันเก็บความรู้นิดหน่อยนะร้อยแก้วคือเนี่ยสนามเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ย ความยาวของเขานี่คือ50เมตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะแตะเริ่มจาก50เมตรคือตรงเนี้ยแล้วว่ายไปถึงตรงนู้นคือแตะ เขาเรียกว่าเข้าเส้นแต่ถ้าเกิดว่า100เมตรคือเริ่มจากตรงนู้นว่ายมาตรงนี้กลับตัวแล้วว่ายกลับไปนู้นแตะหยุดเวลานี่เขาเรียกว่า100เมตรเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น แมตช์ต่อไปของฮักกี้50เมตรต้องออกตัวตรงนี้ครับน้องคอปบอกว่าไงรู้ป่ะถ้าเราอยู่จนจบ ประเพณีของรุ่นพี่ม.6 คืออะไรรู้ไหมจบปีนี้ถูกไหมเขาจะจับรุ่นพี่โยนทั้งชุดอะไรที่ใส่เนี่ยโยนลงสระเลย สุดท้ายสระมาปรับไงสุดท้ายสระกลับไปบ้านปรับ จากที่ไหนเอ่ย สารคามร้อยแก้ว มา ตอนนี้นะครับสาธิตรามเราขึ้นอยู่2นะครับ ก็มีฮักกี้ด้วยแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ฮักกี้ warm อยู่นะ นี่ครับร้อยแก้วก็มาเก็บภาพฮักกี้นะครับ ลูก8เรานะครับฮักกี้นะครับเพื่อนร้อยแก้วครับลูก8ครับโดดแล้วครับ โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ ฮักกี้มาแล้วครับผีเสื้อครับ ผีเสื้อครับฮักกี้โดโด ฮักกี้ฮักกี้ ฮักกี้ครับตอนนี้ฮักกี้โดโด ฮักกี้เอาหน่อย ฮักกี้เอา ไงได้ถ่ายรูปฮักกี้ไหม โอ้โหสวยมาก โอเคไป เดี๋ยววันนี้เราต้องไปดูกิจกรรมอื่นต่อแล้วก็ไปดูเพื่อนแข่งอะไรนะเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปครับเดี๋ยวเราต้องอาจจะ จากสนามนี้ไปก่อนอาจจะดูไม่ได้จบนะแต่ก็ได้มาดูฮักกี้แข่งแล้วกับเพื่อนๆจากที่รามประถมด้วยมัธยมด้วยนะ
ใช่ ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้วถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับต้องมุดลงไปที่ดำน้ำอ่ะ ครับนี่ครับเรากลับมาจากว่ายน้ำแล้วก็นี่ครับรีบมาเป็นพิธีรีบมาถ่ายรูปเป็นตากล้องต่ออีก สวัสดีครับดีโอเป็นพิธีกรคืนนี้
ครับ
กับใครบ้าง สู้ๆครับสู้ๆครับ เริ่มไปยังฮะ เริ่มพูดไปยัง
แก้บทไปเยอะเลยครับ
แก้บทไม่เยอะเลยครั้งหน้า
ไปเยอะเลย
โอ้ใช่ไม่เป็นไร ยังให้กำลังใจวันนี้เป็นวันที่2แล้วเนาะ แต่ว่า
เสียงผมแหบด้วยเมื่อวานไปพิธีเปิด
เอาลูกอมสักเม็ดก่อนไหม
น่าจะไม่ทัน
แต่วันนี้น่าทางทุกคนมาเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
เยอะกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ
เขามาให้กำลังใจครับทั้งสองคนครับพิธีกรของเราภาคสนามวันนี้ไม่คิดนักร้องบนเวทีด้วยลูกเฮ้ยอยู่ถึงตอนกี่โมง
ชนะไหมคะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปเต้นหน้าเวทีกันรู้เปล่า ไปเปล่า
เพลงต่อไปนะคะ เป็นเพลงจาก
งงอยู่งงอยู่
และนี่ก็คือบรรยากาศเวทีนานาการวันที่ 21
แล้วเราก็มาทำอะไรมาทำไอ้นี่ เข็มกัด
สวยมาก
น้องสวยมาก
ตอนนี้เป็นกิจกรรมของเวทีนันทนาการคือกิจกรรมเกมมหาสนุก
ช่วงเกมมหาสนุกนะครับ
ใส่เสื้อสีม่วงหรือมีอะไรสีม่วงในร่างกายก็ได้10 คน
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มารับของรางวัลนะฮะ
มารับของรางวัลได้เลยครับอะไรม่วงๆออกมาเลยลูกมาเลยครับแจกเลย
โอ้โหม่วง
แจกก่อนอันนี้แจกก่อน
ไหนอะไรม่วงเนี่ย
อันนี้แจกก่อนอันนี้แจกก่อนนะฮะถ้าพร้อมแล้ว
เองมา โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้คือนีโอกับไข่มุกที่เป็นเพื่อนไรแก้วแล้วก็น้องไรแก้วเนี่ยขึ้นไปเป็นพิธีกรและต่อไปจะถึงการส่งเวทีให้กับสาธิตเกษตรการโชว์การแสดง
โชว์การแสดงเอาแล้วแกไม่ต้องไปให้กำลังใจน้องข้างเวที
ใช่เดี๋ยวหนูจะมาแบบพอน้องลงมาปุ๊บจะแบบ
บรรยากาศและความครื้นเครงคืนนี้ด้วยกิจกรรมเกมมหาสนุกมาในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับช่วงนี้เราขอปรับอารมณ์โดยการชวนทุกท่านมาชม
ต้องมีกันบ้าง
ตอนนี้ขนจากสาธิตเกษตรขึ้นแล้วบ๊าขึ้นโชว์แล้ว อันนั้นคือหนุมาน
หนุมานทศกัณฐ์และ แล้วน้องตัวม่วงๆเมื่อกี้ที่กระโดดเต้นอยู่นั่นน่ะก็มาขึ้นด้วย
นี่เสื้อสีม่วงอยู่นี่ เสื้อหลุดด้วยแต่ก็ขึ้นไปแสดงโชว์ต่อ
นั่นเดี๋ยวเราไปดูขนก่อนครับ
ใช่ วงดนตรีจาก DSI อยู่บ้าน
แล้วดูนี่กองเชียร์ คิด
เยอะมาก เดี๋ยวตอนเพลงมันอ่ะคนเขาจะ ไปอยู่หน้าเวทีกัน
อันนี้น้อง สาธิตรามมัธยมชื่ออะไรนะครับ
จีโน่ครับ
จีโน่เล่นกีตาร์
ใช่ครับ
แล้วทำไมยังไม่ขึ้น
เซต3ครับเซต3
อ๋อคนละวงกัน
ใช่ครับ
อ๋อ ขอจับมือด้วย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่น่าเลยอ้อดูตอนจบมา2 วัน เก็บเก้าอี้2 วัน จิตอาสาครับผมเขามีเพลงให้เราเก็บเก้าอี้ด้วยอ้าวเอ้ยอ้าวเอ้าเอ้ย รอเพลงนี้ก็ไม่บอก โอ้โห วันหลังไม่ต้องเอา DSRU ขึ้นนะ มา เอามา สารคามกำลังเต้นนะครับสาธิรามก็เชียร์ อันนี้ครับบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับกีฬาสาธิตสามัคคี ไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะโอ้ย รู้อย่างนี้นะเปิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็สนุกแล้ว นักกีฬาเขาเหนื่อยเขาอยากผ่อนคลาย
ไม่บางคนเขาเลือกใช้วิธีแช่น้ำแข็งแช่อ่างแต่อันนี้ใช้วิธีรำ
ใช่พักผ่อนในการรำ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วครับเต้นกันขนาดนี้ก็
เวทีจบคนไม่จบ
เวที
เพราะว่าเครื่องเสียงยังอยู่
ยังอยู่ใช่แล้วก็ยังเต้นกันอยู่ข้างหลังส่วนร้อยแก้วเนี่ยไปหาของกินหรือเต้นอยู่ข้างหน้าไม่รู้นะครับก็ ฝากดูนะครับกีฬาสาธิตวันต่อๆไปนะครับว่าจะไปเชียร์กีฬาอะไรแล้วก็ตอนเย็น จะมีอะไรให้ดูอีกนะครับวันนี้ปิดคลิปไปอย่างนี้ก่อนครับ มาช้อปปิ้งกันนะ ตอนนี้ อะไรนะ ร้อยแก้ว หนูมาเชียร์กีฬาสี
อันนี้ดีปะ
ปรึกษากันนะครับอันนี้ดีป่ะนี่ก็เป็นลานนะครับที่เอาไว้ให้นักเรียน มากินข้าวกินขนมกันนะหลังจากแข่งกีฬาหรือว่าระหว่างแข่งกีฬานะครับ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเชียร์ซอฟต์บอลนะครับแต่วันนี้เขาได้ข่าวเขาก็ไปถล่มมายับเลยเหมือนกัน ไม่ต้องบอกแล้วกันถล่มอะไรนะ <laughs>